สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับประมาณเที่ยงครับ และกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมรับประกันให้ทุกองค์ครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นวัดพลับครับ พิมพ์เล็กนะครับ พี่ดูเนื้อวัดพลับเนี่ยครับ แล้วพี่ดูลักครับ ดูความเก่าครับ ผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ แต่อาจจะมีราคาสักนิดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือพวกพี่ๆต้องเชื่อเชื่อใจผมครับ คือผมผมไม่โกหกพวกพี่ๆอยู่แล้วครับ ผมจริงใจกับลูกค้าอยู่แล้วครับ คือผมเป็นคนตรงไปตรงมาครับ คือผมดูภาพผมดูจากธรรมชาติความเก่าเนื้อโลหะครับ ถ้าเรารู้วิธีการทำคือง่ายเลยครับ แล้วยิ่งดูเนื้อโลหะอีกครับ ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยครับ องค์นี้ขอ สองพันครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จครับ แล้วพี่ดูครับแคลไซต์อะไรที่เขาพูดกัน พี่ดูครับ ที่งอกออกมาในเนื้อ พี่ดูธรรมชาติครับ ดูความเก่าครับ แล้วพี่ดูพิมพ์ดูทรงครับ อันนี้คราบน้ำมันตังยิวครับ พี่ดูเนื้อ ดูขอบข้างรอยปี องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด วอจุดครับ พี่ดูวอจุดยังไงครับ แล้วพี่ดู ดูปัว แล้วดูความคมครับ ดูหน้าดูตาท่านครับ พี่ดูหู ดูความคมครับ อันนี้รอยปั๊มชัดเจนครับ แล้วนี่ดูด้านก้นครับ แล้วตัวตัดด้านข้างพี่ดูครับ เป็นวอจุดนะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือด้านหลังครับ โคมกิบครับ หนังกาบปิ้นด้านหลังครับ พระยังสวยอยู่เลยนะครับ เป็นวอจุดนะครับเนี่ยวอจุดครับ องค์นี้ขอห้าพันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด ปั๊มปั๊มซ้ำพิมพ์กลางไม่ตัดปีกนะครับ พี่ดูดินเบ้าครับ ดินเบ้าติดแข็งอยู่เลยนะครับ พี่ดูเนื้อ พี่ดูเนื้อดูความเก่าดู ดูธรรมชาติพระเก่าครับ แล้วพี่ดูด้านหลังพอดูด้านหลังยิ่งดูง่ายไปใหญ่เลยครับ นั่นดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ ถ้าเราดูรอยตะไบเก่าดูเนื้อโลหะ และเนื้อโลหะเก่าแล้วก็ ก็เราดูดูธรรมชาตินั่นคือ พี่ดูเป็นเป็นเซียนได้เลยครับ เพราะถ้าเราศึกษาจริงๆคือไม่ยากเลยครับ พระเก่าเล่นง่ายกว่าพระใหม่นะครับ พี่ดูดินเบ้าครับติดอยู่เลยนะครับ เป็น ปั๊มซ้ำไม่ตัดปีกนะครับ องค์นี้ขอ สองพันแปด ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกครับเนื้อเมฆพัดนะครับ นั่นรอยจานที่หัวเขาด้วยนะพี่ดูครับ แล้วพี่ดูดินที่เนี่ย เนื้อพระแห้งนะครับ แล้วดูธรรมชาติครับดูความแห้งดูความเก่าครับ พี่ดูดินครับ พี่ดูดินเก่าไหมครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ ลางไปหมดแล้วนะครับกลืนไปในเนื้อหมดแล้วนะครับ พี่ดูดินยังติดอยู่เลยนะครับ ดินเบ้าครับ องค์นี้ขอ สองพันแปด ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ เป็นเนื้อตะกัวนะครับ แล้วพี่ดูไข่เนื้อตะกัว พี่ดูไข่เนื้อตะกัว ขึ้นมาจากในเนื้อนะครับ พี่ดูความเก่าความแห้งครับ พี่ดูไข่ที่ขึ้นมาครับ ธรรมชาติชัดเจนนะครับ นี่อายุเป็นร้อยปีนะครับ พี่ดู ดูพิมพ์ดูทรงครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์ห้าเตารีด พี่ดูดินเบ้าก่อนครับในซอกครับ แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูหน้าท่านครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ พระบ้านบ้านนะครับ แล้วพี่ดูช่อรอยช่อ แล้วพี่ดูรอยตะไบคือ นี่ไปหมดแล้วครับกลืนไปในเนื้อแล้วครับ ถ้ารอยตะไบใหม่ก็ว่าเรื่องครับแต่นี่คือพระเก่ามันต้องดูเก่าครับคือต้องเก่าไปหมดครับ รอยตะไบเนื้ออะไรก็ต้องเก่าครับพระเก่า แล้วพี่ดูเนื้อดูรอยตะไบครับ พี่ดูเนื้อดูรอยตะไบครับ เป็นพิมพ์ เอ นะครับ พิมพ์ เอ ว่า แต่ปีศูนย์ห้าแน่ครับ แล้วพี่ดูช่อครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้ขอสี่พันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหลังหนังสืออีกองค์นะครับ ผมได้มาสององค์ครับ พี่ดูเนื้อก่อนครับ พี่ดูเนื้อ แล้วพี่ดูหูท่านดูรอยปั๊มครับ ดูตัวตัดครับ นั่นพี่ดู รอยปั๊มรอยกระแทกครับ ดูตัวตัดครับ รอยปั๊มชัดเจนครับ พี่ดูที่ศีรษะท่านครับ ถือว่าพระสึกไปนิดนะครับไม่ถึงกับสึกครับผิวเปิดครับ ผิวเปิดนิดเดียวนะไม่ไม่ได้สึกเลยนะครับ แล้วพี่ดูจีวรท่านครับคมกริบครับ แล้วพี่มาดูตัวหนังสือด้านหลังครับ พี่ดูความคมครับดูเนื้อครับ องค์นี้เป็นวอตันไหมครับ นั่นไงครับ พี่ดูคราบปิ้นด้านหลังครับ รอยกระแทกครับ ตัวตัดครับ องค์นี้ขอ สี่พันห้าร้อย ครับ อาจจะมีราคานิดนึงนะ คือผมไปซื้อมาเป็นองค์ครับไม่ได้เหมามานะครับคือผมคัดแต่พระเด็ดๆมาครับ ต่อไปเป็นปู่ทวด ปู่ทวดเบตงครับ พี่ดูเนื้อดูฝุ่นจับดูน้ำยาแดงครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ พี่ดูน้ำยาเออ ยาขัดแดงครับพี่ดูแดงไม่ใช่แดงแบบแดงแป๊ดนะครับ แดงแบบ พี่ดูครับ แล้วพี่ดูจีวรท่านครับ คมครับ ผิวเปิดไปนิดนึงนะครับ ผมถอดออกจากกระเช้านะตรงนี้แล้วพี่ดูดินเบ้าในซอกครับเห็นไหมครับ ที่นี่ที่ตรงนี้ครับ พี่ดูดีๆครับดินเบ้า เห็นไหมครับ พี่ดูธรรมชาติดินเบ้าแล้วตรงนี้ด้วยครับ นั่นพี่เห็นไหมครับดินเบ้า ดูง่ายนะครับ พี่ดูจีวรท่านคมนะครับ แล้วดูก้นตัวต่อครับ ผมถอดออกจากกระเช้านะครับ พี่ดูรอยกาวยังติดอยู่เลยนะครับ แล้วองค์นี้เป็นเลขร้อยยี่สิบนะครับ พี่ดูธรรมชาติครับ องค์นี้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ